สวัสดีครับผมนายทางอเชนครับ
สวัสดีครับผมนายศักย์ศรณ์ พรหมจรรย์ครับ
วันนี้จะมาทำใบงานที่ 4 นะครับ การหาขั้วหม้อแปลงไฟฟ้านะครับ ก่อนอื่นนะครับ หาค่า H1 และ H2 ก่อนครับ ได้ 220 นะครับ แล้วก็ช็อตที่ H2 และ B นะครับ
ไม่ได้บอกว่า ชอบไง พอแล้ว มี
วัดค่า H1 กับ A ครับ
โอ้
ได้ 330 นะครับ
สัญญาว่าสุดที่น่ารัก
ต่อไปนะครับ ช็อตที่ H2 กับ A ครับ ช็อต แล้วก็วัดค่าที่ H1 กับ B ครับ
ปี
ได้ 110 นะครับ แบบแรกจะเป็นแบบ additive นะครับ แบบที่ 2 จะเป็น subtractive นะครับ ขอบคุณครับ